มาเดี๋ยวพี่เนทจะลอง เพิ่มความเร็วแล้วก็ลองตั้งให้พวกเราได้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ
Ay, ay, ay. I'ma lock out, I'ma go low with a foe, I'ma pop out, mem go low to the floor with my Glock out. Don't
สวัสดีครับลุงเนส FF นะครับผมก็วันนี้นะครับเราอยู่กันที่เกม Garena Free Fire Max อย่างเช่นเคยเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่เนสจะมาสอนน้องๆทุกคนนะครับผมตั้งไอวอลแบบพริ้วๆกันเลยนะครับผมในคอมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็น้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับผมฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมพี่เนสจะมีเปิดการตั้งค่าให้น้องๆได้ดูด้วยนะครับผมว่าพี่เนสมีการตั้งค่าแบบไหนยังไงกันบ้างนะครับผมใน BlueStacks 5 ที่พี่เนสใช้นั่นเองนะครับผมทุกคนครับโอเคนะครับผมก็ก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนี้กันนะครับผมทุกคนครับก็ฝากร้านน้องชายหน่อยละกันนะครับผมน้องๆก็อาจจะได้เห็น Free Fire Animation เมื่อต้นคลิปไปแล้วนะครับผมก็พี่เนสสั่งมาจากน้องป้างนั่นเองนะครับผม นี่ครับผมคนนี้เลยนะครับผมนี่ครับรับทำ Animation Free Fire นะครับผมน้องปัทวัฒน์นะครับผมหรือว่าน้องป้างนั่นเองนะครับนี่ครับก็นี้ก็จะเป็นผลงานของน้องที่น้องทำคร่าวๆนะครับผมพี่เนสก็จะ สั่งมาจากน้องคนนี้แหละนะครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะทำนะครับผมเดี๋ยวพี่เนสจะทิ้งนะครับผมใน ลิงก์นะครับผมโปรไฟล์ Facebook ของน้องไว้ใต้คลิปของพี่เนสเลยนะครับผมนี่ฮะ น้องทำมาให้พี่เนสเลยนะครับผมก็อย่างที่น้องๆได้เห็นกันไปแล้วนะครับผม เมื่อต้นคลิปที่พี่เนสเปิดคลิปไปนะครับผมประมาณนั้นเลยนะครับที่เป็นแก๊งขัดจรวดนั่นแหละนะฮะและนี่ก็เป็นผลงานของน้องคร่าวๆนะครับผมนี่ครับใครอยากจะสั่งนะครับผมหรือว่าอยากจะไปอุดหนุนน้องนะครับผมก็ทักไปที่ Facebook นี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่เนสจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปด้วยนะครับผมน้องคนไหนที่บอกว่ามาจากพี่เนสนะครับผมหรือว่าลุงเนส FF นะครับจะได้ส่วนลดนะครับผมหรือว่าราคาพิเศษด้วยนะครับผมโอเคก็ลองไป ทักถามกันดูแล้วกันนะครับนี่ครับงานดงงานเดี่ยววิดีโอนะครับผมรูปภาพทำได้หมดเลยนะครับก็ลองไปติดต่อสอบถามกันดูได้นะครับที่ลิงก์ Facebook ใต้คลิปของพี่เนสเลยนะครับผมโอเคนะครับผมก็ก่อนที่เราจะไปดูการสอนตั้งไอวอลกันนะครับผมนี่ครับก็มาดูกิจกรรมตรงนี้กันก่อนดีกว่านะครับผมสิทธิ์ขั้นสูงมาแล้วนะครับผมทุกคนครับนี่ครับ นี่ก็จะขายอยู่ในร้านค้าตั้งแต่วันที่1พฤศจิกายนจนไปถึงวันที่30พฤศจิกายนเลยนะครับผมอันนี้พี่ได้ขอรับก่อนแล้วกันนะฮะนี่ครับ นี่ได้มาแล้วนะครับผมชุดผู้หญิง เรียบร้อยครับผมสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้ จับจองนะครับผมนี่ครับสามารถซื้อได้แล้วนะครับผม450 เพชรหรือว่า 1,000 เพชรนั่นเองนะครับผมเนี่ย 1,000 เพชรนี้ก็จะปลดล็อกไปเลยนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยเนาะและกิจกรรมถัดมานะครับผมก็คือนี่เลยครับผม skin เจ้าตัว AC80 Royal Warrior นั่นเองนะครับผมเป็น skin ใหม่นั่นเองนะครับผมนี่ฮะปืนก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมแล้วก็ตอนนี้มี skin แล้วนะครับผมบวกระยะ 2 ด้วยนะครับผมแล้วก็บวก magazine 1แต่จะลดความเร็วในการเคลื่อนที่ลงไป 1 นั่นเองนะครับผมนี่ครับก็จะอยู่ในร้านค้าตั้งแต่วันที่ 5 พฤศจิกายนนะครับผมจะไปถึงวันที่ 3 ธันวาคม 2564 นั่นเองนะครับผมนี่ฮะโอเคในช่วงนี้นะครับผมก็จะใกล้นะครับผมของกิจกรรม Booyah Day ด้วยนะครับผมนี่ฮะ นี่ใครที่ยังไม่ได้มารับนะครับผมของฟรีนะอย่าลืมมารับกันด้วยนะครับผมนี่ฮะ แล้วก็ในวันที่ 8 นะครับผมหรือว่าวันพรุ่งนี้นะครับผมหรือว่า คลิปนี้น่าจะลงวันที่ 8 พอดีมั้งนะฮะก็สำหรับภารกิจ Booyah ตรงนี้นะครับผมนี่ครับตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 14 นะครับผมสามารถเข้ามา login แล้วก็ลงเล่นนะครับผมครบ 60 นาทีนะครับผมก็จะได้รับ 3 โทเค็นนี้แล้วก็นำมาแลกนะครับผมนี่ครับเป็น item เป็น skin ปืนของฟรีมาอีกแล้วนะครับผมนี่ครับ UMP เจ้าตัวนี้นะครับผมนี่ นะฮะอัพเวลได้ด้วยนะครับผมนะขั้น4 เลเวลนะครับผมนี่ฮะ โอเคนะครับผมและมีกิจกรรมอะไรอีก Booyah Day อ๋อยังมีอีกครับผมนี่ครับตะลุยโหมดใหม่ทุกคน44แผนที่ใหม่มาแล้วนะครับผมในวันที่ 10 พฤศจิกายน 2564 เลยนะครับผมจนไปถึงวันที่ 14 พฤศจิกายนนะครับผมนี่ฮะโอเคนะครับผมก็สำหรับกิจกรรมในช่วงนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมเฮ้ยนี่ทุกคนยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมนี่หว่านี่ login ซ่านะครับผมรับนี่เลยนะฮะ อะไรนะกล่องดวงใจนะครับผมวันที่ 13 แล้วก็ 14 พฤศจิกายนนะครับผมรับฟรีๆเลยนะครับผมแค่เข้ามา login นั่นเองนะครับก็อย่าลืมมา login กันด้วยละกันนะครับผมทุกคนครับโอเคเดี๋ยวเราไปสร้างห้องสอนตั้งไอวอลพริ้วๆกันเลยดีกว่านะครับผมทุกคนครับ โอเคมาครับผมทุกคนครับก็สลับตอนนี้นะครับผมพี่เนสก็สร้างห้องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ คู่ต่อสู้ของพี่เนสในวันนี้นะครับผมก็คือพี่หนูนานั่นเองนะครับผมแต่ว่า <laughs> คงจะไม่ได้ยิงกันนะครับผมวันนี้พี่เนสจะมาสอนน้องๆนะครับผมตั้งไอวอลพริ้วๆในคอมนั่นเองนะครับผมเนี่ย ก็อย่างแรกเลยนะครับผมที่เราต้องฝึกนะครับผม step แรกก็คือการยิงครับยิงเฉยๆก่อนนะครับผมยืนยิงอย่างนี้ งัดหัวขึ้นไปนะครับผมนะแล้วก็ step ที่2นะครับผมให้เรากด ice wall นะครับแล้วก็ดึงลงมานะครับผมจังหวะที่3ที่ดึงลงมานะครับจังหวะ4ตั้งนะครับผมอันนี้คือ step แรกนะครับผม นี่ครับบทเรียนแรกแล้วกันถือว่าเป็นบทเรียนแรกแล้วกันอันนี้ ยิงขึ้นไป1นะครับผมกด ice wall 2นะครับดึงลงมา3กดตั้งนะครับผม4นะครับผมลองฝึกยิงเฉยๆยืนยิงเฉยๆแบบนี้กันไปก่อนนะครับ ice wall ดึงลงมาตั้งนะครับผม ยืนเฉยๆยิงขึ้นไปกดไอวอลดึงลงมาตั้งนะครับผมถ้าแบ่งเป็นจังหวะก็ ยิง1ไอวอล2กดไอวอลตั้งแต่อยู่บนฟ้าเลยนะครับผมแล้วก็ดึงลงมา3นะครับผมกดตั้ง4นะฮะ นี่ครับ โอเคมาครับผมทุกคนครับเกมที่2แล้วนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมฝากกดแชร์ด้วยนะครับผมน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับผมจากลุงเนสด้วยนะครับผมเผื่อว่าพี่เนสมี มาสอนอะไรอีกนะครับผมใน BlueStacks 5 นั่นเองนะครับโอเคก็สำหรับบทเรียนแรกเมื่อกี้ผ่านไปแล้วนะครับผมในบทเรียนที่2เราต้องเดินไปด้วยนะครับผมก็คือเราต้องเดินขวาแบบนี้นะครับ ใครที่เล่นในมือถือก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูได้นะครับผมอ่ะเดินขวานะครับผมบทเรียนที่2แล้วก็ใช้ในบทเรียนแรกที่เรา เรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็คือยิงขึ้นไปนะครับผม1กดไอวอล2นะครับผมดึงลงมานะครับ3แล้วก็กดตั้ง4นะครับผมอันนี้คือบทเรียนที่2นะครับ บทเรียนที่2ก็คือนี่ครับทวนอีกทีหนึ่งนะครับ กดเดินขวานะครับผมยิงขึ้นไป1กดไอวอลบนฟ้า2ดึงลงมา3กดตั้ง4นะครับอันนี้คือบทเรียนที่2นะครับอ่ะลองทวนดูอีกครั้งหนึ่ง เดินขวานะครับผมกดยิงขึ้นไป1นะครับกดไอวอลบนฟ้า2กดดึงลงมา3นะครับผมแล้วก็กดตั้งไอวอล4นะครับ ประมาณนี้นะครับผม มาครับผมทุกคนครับก็เกมที่3นะครับผมก็คือบทเรียนที่3นะครับผมบทเรียนที่3เมื่อกี้พี่เนตบอกว่าให้พวกเรานะครับผม นั่งไปด้วยนะครับผมก็คือบทเรียนที่3เนี่ยให้เรานะครับผมเดินขวาไว้นะครับผมแล้วก็กดยิงขึ้นฟ้าไปกดไอวอล2นะครับผมกดดึงลงมา3กดนั่งตั้ง4นะครับ ใครจะบิดออกก็ได้นะครับผมเห็นไหมสวยๆนะครับผม ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับผมจะใช้ปืนอะไรก็ทำได้หมดนะครับผมสมมติว่าเป็นลูกซองเดินขวาไว้ยิงขึ้นไปนะครับผม1กดไอวอลบนฟ้า2นะครับผม กดดึงลงมา3นะครับกดนั่งตั้ง4ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็หันมุม ออกขวาออกซ้ายไปอะไรแบบนี้นะครับผม ลองนะพี่ได้ทบทวนอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมก็คือบทเรียนแรกให้เรายืนเฉยๆยิงก่อนนะ1นะครับผมกดไอวอลบนฟ้า2ดึงลงมา3กดตั้ง4นะครับบทเรียนที่2ก็คือให้เรากดเดินขวาไว้กดยิงขึ้นไป1นะครับกดไอวอลบนฟ้า2กดดึงลงมา3แล้วก็กดตั้ง4นะครับผม บทเรียนที่3ก็คือนะครับอันนี้ทวนเร็วๆเลยนะครับผมเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะฮะบทเรียนที่3ก็คือนี่เลยนะครับให้เรากดเดินขวาไว้นะครับกดยิงขึ้นไป1กดไอวอลบนฟ้า2นะครับผมกดดึงลงมา3กดนั่งตั้ง4นะครับ แล้วก็บิดออกซ้ายไปอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราทำเร็วๆมันก็จะสวยนะทุกคนแค่เราฝึก3บทเรียนนี้นะครับผมแล้วก็เพิ่มความเร็วขึ้นไป เราก็ จะตั้งไอวอลได้ พิวๆแล้วนะครับผมเพียงเท่านี้นะครับ กดเดินขวานี่ก็คือในคอมก็คือตัวดีใช่ไหมอันนี้พี่เนทลืมบอกไปเมื่อกี้อย่างหนึ่งนะครับผมโอเค เดี๋ยวไปสรุปกันอีกเกมหน้าเกมหนึ่งแล้วกันนะครับผมมาครับผม นี่ครับพี่เนสก็ ลองนะครับผมรอบนี้พี่เนสจะ ทำนะครับผมทั้ง3บทเรียนแล้วก็เพิ่มความเร็วไปด้วยนะครับผมเนี่ย เดี๋ยวเราดูกันเลยนะครับ เห็นปะ ประมาณนี้นะครับผมถ้าเราเพิ่มความเร็วไป แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราทำ step นี้คล่องแล้วนะครับผมเราก็จะสามารถทำอีกหนึ่ง step ได้ด้วยนะทุกคนก็คือการ snap ice wall ยิงนะครับผมโดยที่เราเดินไปด้วยนะครับผมก็คือแบบนี้ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเราทำ step นี้ได้ step นี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับผมก็คือ น่าจะไม่ยากนะครับ เพราะมันพิ้วไปแล้วไงนิ้วเราคงแบบว่า ไอ้นี่แล้ว เริ่มคล่องแล้วนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะนี่ ตั้งให้ดูสวยๆอีกทีหนึ่งนะมาเดี๋ยวพี่เนตจะลอง เพิ่มความเร็วแล้วก็ลองตั้งให้พวกเราได้ดูนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ยิงขึ้นไปกดไอวอลนั่งตั้งอย่างนี้นะครับผมก็คือเอา3บทเรียนนะครับผมมารวมกันแล้วก็เพิ่มความเร็วไปนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าล็อบบี้ดีกว่านะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการตั้งไอวอลพริ้วๆในคอมนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะน้องๆชอบกันหรือเปล่านะครับผมถ้าเกิดว่าชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่เนทด้วยนะครับผมส่วนการตั้งค่านะครับผมพี่เนทก็เคยทำนะครับผมเปิดการตั้งค่าไว้แล้วนะครับแต่ว่าในคลิปนี้เดี๋ยวพี่เนทจะเปิดให้น้องๆได้ดูอีกนะครับผม ก็สำหรับการตั้งค่าของพี่เนทในตัวเกมนะครับผมนี่เปิดให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะฮะหรือว่าใครจะกดตัว i ไปดูก็ได้นะครับผมเดี๋ยวพี่เนทจะขึ้นตัว i ไว้ที่ตรงขวามือด้านบนตรงนี้นะครับ อันนี้ก็การตั้งค่าของพี่เนทนะพี่เนทก็ไม่ได้ไปปรับอะไรเลยมันเลยนะครับส่วนใน BlueStacks นะครับผม BlueStacks ก็ ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับมีประมาณนี้นะฮะ DPI ใน BlueStacks ที่พี่เนทใช้นะผมก็คือ 160 DPI นะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะฮะ แล้วก็ตรงแป้นพิมพ์ตรงนี้นะครับนี่ครับ เปิดให้ดูหมดเลยนะครับผมประมาณนี้ ก็ดูกันเอาเองแล้วกันนะครับหรือว่ากดที่ตัว i ก็ได้นะครับผมอย่างที่พี่เนทขึ้นไว้ให้ตรงด้านขวามือ ด้านบนนะครับผมโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่เนทขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณพี่หนูนาด้วยนะครับขอบคุณน้องๆที่รับชมมาตั้งแต่ต้นจนจบด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมอยากให้พี่เนทมาสอนอะไรอีกนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของพี่เนทไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่เนทด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้ พี่เนทไปก่อนนะจ๊ะ
Time to slice and dice.
บ๊ายบายครับ